สวัสดีครับป้องณวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดูแลตัวเองมาฝากนะครับ ตอนนี้นะครับก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่าหักโหมเกินไปนะครับ ที่สำคัญครับดูแลตัวเองนี่ด้วยวิตามินซีนะฮะนี่ Boom Vitc นะครับอยากจะบอกว่าจริงๆวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินพื้นฐานของร่างกายของคนเราเลยเพราะว่าอย่างเวลาเรารู้สึกเจ็บคอปวดหัวเริ่มจะเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องมากินยาก็ได้เรากินวิตามินซีเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงผมว่ากินยาเยอะไปมันก็ไม่น่าจะดีมากเนาะป้องกันตัวเองดีกว่านะครับอย่างนี้นะฮะของเรา Boom Vitc เนี่ยฮะดูดซึมภายในร่างกายเนี่ยเก็บไว้ได้ตั้ง6ชั่วโมงกว่าจะดูดซึมหมดนะครับคือสามารถดูแลร่างกายเราไปได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเพิ่มการดูดซึมให้เรียกว่าเต็ม 100% เลยนะฮะพูดแล้วก็ <coughs> เจ็บคอหน่อยๆกินเลยดีกว่านะฮะ จริงๆอ่ะเคี้ยวได้นะฮะ ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ กินวิตามินซีตอนเด็กๆเลยนะฮะ หรือถ้าใครไม่ถนัดเคี้ยวก็กินกับน้ำได้เนาะ นะครับอย่าลืมดูแลตัวเองนะฮะจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับยิ่งช่วงนี้โควิดก็อันตรายนะครับทำมาตัวเองดูแลตัวเองให้แข็งแรงไว้ดีกว่านี่เลย Boom Vitc ครับ